การพัฒนาคลองแม่ข่าและก็คลองสาขาต่างๆ ซึ่งในภาพรวมของคลองแม่ข่า ก็จะมีแผนแม่บทที่มีการพัฒนาในทุกมิติทั้งเรื่องของกายภาพ เรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน เรื่องของ ภูมิทัศน์ แล้วก็เรื่องของการพัฒนาคุณภาพน้ำ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของชุมชนต่างๆ ที่มาเกี่ยวข้อง ที่สำคัญนะครับ การจะพัฒนาในส่วนของคลองต่างๆ โดยเฉพาะคลองแม่ข่าเนี่ย การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน การมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละแต่ละที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ วันนี้ก็ได้มาติดตาม ได้เห็นความก้าวหน้าหลายส่วนนะครับ แล้วก็บางส่วนก็จะต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้น ในภาพรวมตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ทางสำนักนายกรัฐมนตรีได้มาติดตาม ก็จะมา ติดตามต่อเนื่องนะครับ โดย ขอให้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมควบคุมมลพิษ ประสานกับทางจังหวัด ในการติดตามการพัฒนาแม่น้ำคูคลองทั่วประเทศ แล้วก็แม่น้ำคูคลองโดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่ด้วยครับ ก็ขอความร่วมมือกับ พี่น้องประชาชนนะครับ ช่วยกันดูแลรักษาไม่ให้มีการปล่อยน้ำเสียออกมามากนะครับ หรือ ในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็ทาง คอนโดต่างๆนะครับ ก็ขอให้มีระบบบำบัดน้ำเสีย ซึ่งในส่วนนี้ทาง กรมควบคุมมลพิษ และก็ทางองค์การจัดการน้ำเสีย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมาติดตามอย่างต่อเนื่องครับ